อ่ะเดี๋ยววันนี้ครูนุ่นจะพาเด็กทำการทดลอง ลองทายซิว่าจะทำกิจกรรมอะไรลูก หยดน้ำอะไรหยดน้ำอะไร
หยดน้ำสีให้สีมันกระจายออก
โอ้เก่งมากค่ะยานิสาอ้าวเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างในจานนี้อ่ะ
เห็นสี
ยกมือใครเห็นสีอะไรยกมือ
หนูเห็นสี
อ่ะมีใครรู้เห็นสีอะไรคะ สีม่วง แล้วตาเห็นสีอะไร สีชมพูเห็นสีอะไรอีกลูก อ่ะเห็นแว่นขยาย อ่ะ เอาพร้อมกัน เอาใหม่เอาใหม่นี่สีอะไรลูก สีแดง สีน้ำตาล มีอะไรเก็บเท้าค่ะอ่ะแล้วมีอะไรอีกคะลูก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแว่นขยาย กระดาษอะไร อ่าพูดตามกระดาษกรองสาร ดูรูปทรงซิทรงอะไรลูก ทรงกลมเก่งมากเอ๊ะอันนี้อะไรนี่ ดูซิว่าเราจะเอาฝาขวดน้ำมาแล้วเราทำอะไร โอ้เก่งมากค่ะปรบมือให้ยานิสาหน่อยอ่าปรบมือให้เด็กๆทุกคนเลยเก่งมากและนี่อะไรลูก เรียกว่าอะไรคะลูก หลอดหยดน้ำหลอดหยดพูดตามหลอดหยด หลอดหยดอ่าหลอดหยด และที่สำคัญเลยขาดไม่ได้เลยคืออะไรลูก น้ำ
เดี๋ยวเรามาทดลองกิจกรรมความลับของสีดำนะคะ
อ่าทีนี้วางอุปกรณ์ลงไป เดี๋ยวเราจะลงมือทำการทดลองเลยหยิบกระดาษกรองสารคนละหนึ่งแผ่นค่ะ คนละหนึ่งแผ่นนะ ถ้าเด็กๆเกิดข้อสงสัยไม่เข้าใจอะไรถามคุณครูได้หยิบกระดาษกรองสารคนละหนึ่งแผ่นหยิบฝาขวดคนละหนึ่งฝาค่ะฝาขวดเด็กวาดก่อนแล้วค่อยไปใส่ตอนหยดแล้วเราค่อยเอามาวางในฝาขวดนะคะอ่ะเด็กๆทำเลยค่ะลงมือเลย อ่าวาดเลยค่ะ วาดลงไปตรง ตรงไหนคะ ตรงกลางเอาวาดมองให้มันเห็นช่องโหว่หน่อยนะหรือเด็กๆเอาเอาฝาลูกเอาฝารองอ่าวางที่ที่หน้าก๊อตครับ อ่า หยดเลยค่ะลูกทีนี้หยดเลย หลอดหยดหยดเลย อ่าหยดไป ค่อยหยดเล ค่อยๆหยดเลยลูกค่อยๆทำเลย เด็กลงมือทำการทดลองสงสัยถามวาดอีกไหมคะวาดอีกไหมมันเล็กไปไหมคะลูกอ่าหลอดหยดหยดเลยอ่ะรอรอรอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก่อนนะคะลูกอ่ะหยดอีกนะเด็กๆนับหยดน้ำด้วยนะว่าจะรอหยดลงไปเด็กๆหยดไปกี่หยดถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้ายังไม่ยังสีมาไม่หมดเด็ก สีอันนี้ใครบ้าง อ่ะ
ของหนูอันนี้ของ
อันนี้มามา
เปลี่ยน
เปลี่ยนแปลงไหมคะเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่เปลี่ยนเลย
อ่าสรุปผลลงไปนะเดี๋ยวจะให้ออกมาสรุปผลให้เพื่อนๆฟังนะคะ อ่ะ ยานิสาก่อนค่ะลูก
มีความสีแดง เอาสีมาวาดกระดาษแล้ว แล้วเอาน้ำมาหยดใส่สีก็จะกระจายออกแล้วทำให้ดูสวย
แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมคะลูก หนูใช้สีอะไรคะ สีม่วง แล้วใช้น้ำหยดลงไปแล้วน้ำไปทำอะไรคะ
น้ำมันก็
แล้วใช่ไหมคะเก่งมากเลยอ่ะ แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงคะชูให้เพื่อนดูหน่อย อ่ะชูให้เพื่อนดูหน่อยอ่ะสวยมากเลย โอ้เพื่อนเขาเขียนกระดาษกรองสารอันนี้คืออะไรคะลูกยาวๆนี่คืออะไรคะลูก อ่ะเพื่อนดูนี่คืออะไรเพื่อนน่าจะวาดอะไรนะ
ไปแว่นขยาย
อะไรอีก
หล่อ
อ่ะหลอดหยดใช่ไหมคะลูกอ่าเก่งมากแล้วหนูเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสีแดงเกิดการเปลี่ยนแปลงไหม เกิดการเปลี่ยนแปลงมีสีอื่นไหมคะสีแดง อ่าเป็นพี่บอกว่าไม่เปลี่ยนแปลงพี่พี่ป้าบอกไม่เปลี่ยนแปลงเป็นสีอะไรเหมือนเดิม
สีแดง
สีแดง ของเด็กๆค่ะ งานของเด็กๆ